เพื่อนมาชม มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่กันนะคะ ในเนื้อที่ 531 ไร่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโล สวนสัตว์แห่งนี้เป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่ ที่มีสัตว์มากมายหลายชนิดรวมถึง มีสัตว์มากกว่า 2,000 ชนิด สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เป็นสวนสัตว์ในความดูแลขององค์กรสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ตั้งอยู่ทางขึ้นของดอยสุเทพค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาดู ความเป็นอยู่แล้วก็ที่อยู่ของหมีแพนด้ากันนะคะ คุยว่าเป็นไงบ้าง เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทั้ง ท่าเดิน ท่ากิน ท่านั่ง
น่ารักจังเลย
อันนี้ก็ถือเป็นความน่ารักที่เราได้มอง ซึ่งไม่มีอะไรพิเศษแต่เรามองถึงความน่ารัก แล้วก็ไม่รู้จักเบื่อของ หมีน้อยตรงนี้ หนูแพนด้าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเหมือนกันนะคะแต่ขนาดถ้ากินยังน่ารักเลย แล้วเราไม่หลงได้ไงล่ะ โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ